สวัสดีครับ วันนี้ป๊าป๊าพาเด็กๆมาเล่นของเล่นที่โลตัสสงขลาครับผม มีเจ้าคุณเดอะพู วินนี่ไออุ่น เด็กๆอยากเล่นบ้านบอล แต่ว่าตอนนี้วุ่นวายมากเลย พี่ไอเล่นอะไรคะ ขี่รถซิ่งเหรอ ไหนทำท่าให้ดูก่อนเดี๋ยวค่อยหยอดเหรียญให้ เอาคุณขี่รถซิ่งไหม <laughs> อ่านู่นนู่นนู่นไปเลย ไปต่อคิวนี้ป้าถ่ายคลิปให้เพื่อนลูกจะดูอยู่ไม่ใช่เหรอ แป๊บนึงนะ ก็ชำระเงินเสร็จตอนนี้ก็ถอดรองเท้า เตรียมเข้าห้องเชือดแล้ว เด็กๆจะไปเข้าห้องเชือดแล้ว
ไม่ได้ของเล่นมัน
ได้เลยครับ เอาเจ้าคุณ เจ้าคุณนี้ให้ดูใครนี่อยู่ข้างหลังอาบัส
ฮัลโหล
เอ้ สวัสดีครับ ไปเลยไปเรียกเพื่อนเลย เจอเพื่อนตะกี้เพื่อนชื่อปันโน เรียนห้องเรียนห้องเดียวกันตอนอนุบาลสามแต่เพื่อนย้ายออกไปออกโรงเรียนแล้วตอนอยู่ปหนึ่ง เก็บให้พี่เขาเลยครับ แก๊งเดิมเลยซนมาก ทั้งสี่ลิงนี้คือซนหมดเลย โอ้มีพี่ก็หมุนให้เรียบร้อย เขาเอาไว้บริการให้เด็กๆมาเล่นกันได้นะครับ ชั่วโมงละแปดสิบบาท นี่มาเป็นครั้งที่สองแล้วควรจะมาอีก <laughs> สามารถเอาเด็กมาปล่อยไว้ได้เลย มีพี่เขาดูแลให้ สามสี่ คน คอยเล่นกับเด็กๆ ผู้ใหญ่ก็สามารถเดินเลือกของในโลตัสได้ แล้วเอาล่วงแล้วล่วงแล้ว ตกปลาเหรอ อ่า เพื่อนมาแล้ว รอรับเพื่อนเลย ดีใจดีใจ ปันโนมาแล้ว ไปแล้วรวมแก๊ง นี่คือแก๊งเดียวกับเจ้าคุณเลยตั้งแต่อนุบาลสาม ไซส์เดียวกันเข้ากันหมดเลย ตกปลากันเหรอสาวๆ พี่วินนี่ตกอะไรลูก
สี่ตัว
สี่ตัว โอ้แกงได้เลยนั่นน่ะ อร่อย
อุ้ยตัวละอีกแล้วแมวดีกว่าว่าเรา
พี่วินนี่ตกกุ้งเหรอลูก
ยา
โน่นโน่นมาใหม่แล้วนี่นี่ก็มีถุงเท้าบริการนะ เด็กๆจะได้ลื่นสไลด์ได้สบายๆเลย
เป็นตะกักไปแล้ว นี่ อูพ่อมันเป็นปลาหรือ
ชาวแก๊งเขาเมื่อก่อน
เดี๋ยวแกไป
อ้าว
นี่
ไหน
มีฮิปโป
ตัวอะไรฮิปโปลอยน้ำค่ะ
ฮิปโปลอยน้ำ
ทำไมอะลูกทำไมทำหน้าแบบนั้น วัยรุ่นเล่นอะไรกันวัยรุ่น เจ้าคุณ เจ้าคุณครับ สไลเดอร์ สไลเดอร์ อ่ามาแล้ว สไลเดอร์เลย มาแล้ว <laughs> โอ้ หมุนเลย หมุนเลย ไปแล้ว โอ้บันโนแข็งแรงอยู่นะ ล่วงเลย เดี๋ยวปูล่วงเลย ไหนเจ้าคุณอ่ะ เจ้าคุณลากเพื่อนไหวเปล่า ไปแล้วเด็กๆไม่สนใจป๊าป๊าเลย ยังตกปลากันอยู่อีกสองสาว โตเกินวัยแล้วเนี่ย แต่ก็ยังอยากจะเล่นอยู่สองคนพี่น้อง สองคนนี้คือเพื่อนกันนะ ป สี่เหมือนกัน แล้วก็นุกแก๊งปหนึ่ง เปลี่ยนมาดูวัยรุ่นพูลวิลล่าตกปลาหมึกกันบ้างนะครับ ว่าไงวัยรุ่น ได้ปลาอะไรมา โอ้นี่ของเราปูเต็มนี้เลยเหรอครับ เยอะจัด
นี่มาน้ำด้วย
ได้มาน้ำบันโนอ่ะ
ทำไมทำไมเดี๋ยวกูได้ได้ได้ไปเดี๋ยวกูหยิบ
อ๋อเก็บอ่ะ <laughs> เดี๋ยวปูใช้วิธีการหยิบอะครับ
เดี๋ยวกูหยิบ ไม่ป้า
ครับ อ๋อ
อย่างนี้ ไม่ปลาอะไรอ่ะ
นู่นสาวๆเขาไปต่อเลโก้กันแล้ว แล้วหนุ่มๆมาตกปลา เดี๋ยวทำอาหารให้ป้ากินด้วยนะครับ โอเคครับ รอครับ ตอนนี้วัยรุ่นเปลี่ยนความซนนะครับ เพิ่มระดับความซนเป็นวิ่งไล่จับแล้ว
กินน้ำไหมครับกินน้
ปาโนกินน้ำก่อนไหมลูกพักเหนื่อย
ำน้องกินน้ำไหม ไหม
พักเหนื่อยก่อนเดี๋ยวไม่สบาย ใครจับใครเป็นใครเป็น
อันเนอ
เอาไปวิ่งหนี
อันเนอ
สูงมาก รับน้ำหนักไหวเปล่า อะไรวิ่งมานี่อีกแล้วขี้โกงขี้โกงเพื่อนนี่หว่า
ดูด้วย อโนเป็น
นู้เพื่อนรอไล่จับอยู่โน้ไปเร็ว
โนเป็นแบบโนเป็นนะ
เอาไหนใครเป็น
มโนเป็น ตายเลย
เอาเอาเอา ระวังหน่อยครับเอาไป เปียกไหมเปียกไหม ไปเลยลูกเดี๋ยวให้พี่เขาเช็ดให้ บอกพี่เขาเลยว่าพื้นเปียก บอกพี่ครับพื้นเปียก เอาไปเลย พี่ไอ
ขอน้ำหน่อย
สภาพสองสาวหัวยุ่งหมดเลยค่ะ เดี๋ยว เหลืออีกไม่กี่นาทีเขาก็จะเรียกแล้วนะใกล้จะครบเวลาแล้ว ใกล้จะได้เวลากลับบ้านแล้วเดี๋ยวไปหยอดเหรียญกันต่อใช่ไหม <laughs> รอหยอดเหรียญต่อเห็นว่า เจ้าคุณไปลาเพื่อนก่อนนะไว้ค่อยเจอกัน
จะเล่นหยอดเหรียญกับหนู
ได้ครับ
เล่นหยอดเหรียญต่อ
รับทราบครับ หมดเวลาแล้ว เย้
น้องคุณเป็นกับผู้หญิง
นี่เล่นต่อเล่นต่อ เมื่อกี้หมดเวลาของบ้านลมบ้านบอลไปแล้วต่อด้วยเครื่องเล่นหยอดเหรียญ มีงบให้คนละห้าเหรียญ ไงไงมันมัน มันมีสกอร์บอกอยู่ของน้องคุณสกอร์สีแดง ของเดอะพูสกอร์สีเขียวนะครับนี่ของเดอะพู อ้าวสู้ไปสู้ไปอย่ายอมแพ้เดอะพู นี่ ปึ๊บ เอ้า สองสองแล้วครับน้องๆช่วยกันเชียร์ช่วยกันเชียร์ เอาเอื้อมหน่อย นี่ เข้าเลย ตกเก้าอี้ด้วยเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันเมื่อกี้เดี๋ยว
เป็นโนแมน
เล่นสไลเดอร์มาเหมือนกันยังอ่ะ
มาเน่ เยอะเลย ไม่เข้าเลยอ่ะ
โอ
ไม่ตักตักพนโนช่วยเราด้วย
้
เราติดกล้วย ไหนวะ ไม่ฟัง
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ใครจะ
เอ๊ะอีกเข้าแล้ว
วัดกันครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ ลมหมดแล้วเอามืออังดูเอามืออังดู เอาหมดแล้วเอาวัดผลนะครับตอนนี้หมดเวลาแล้ว เสมอเนี่ยวัดผลรอบสุดท้ายเอาเล่นแบบไม่มีลม ไม่มีลมแล้วนะครับเพราะว่าหมดหมดเวลาของเหรียญแล้วครับ รอบนี้ อะไร ถ้าหล่นรอบนี้เดี๋ยวมันล็อกแล้วก็มัน โอเค เดี๋ยวผู้ชนะครับ ไปหาสาวๆดีกว่าสาวๆทำอะไรกัน สาวๆยิงอะไรกันอยู่อ่ะ ได้ดิ แต่แม่เอา เอาเหรียญให้น้องบุญ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอ้ วัยรุ่นขี่รถครับกับวัยรุ่นยิงยิงมาแรง <laughs> พี่พี่เดอะพูยิงมาแรงอยู่
เดี๋ยวกูยิงโดนบ้างไหม
เล่นอันไหนอ๋อ
แล้ว นี่กี่บาทอ่ะสิบบาท
ได้สิบห้าคนน้องคุณเหยียบได้สิบห้าคน
แล้วเบอร์นี่ปืนอะไรอ่ะ
ไม่รู้เล่นยังไงอันนี้ปาเล่นไม่เป็น
แล้วกูเล่นอะไร
น่วงบูยิงแมลงอยู่ ยิงบักเดียวแล้ว ต้องเหยียบคนนะลูกมันนับแต้มอยู่ที่หน้าจอ
นี่อะไรอ่ะ
ไหนครับ
มาบอล
ชุดบาสเปล่า ชุดบาส
แล้วคุณต้องปาเข้าไปไหนอ่ะ
อ่ามันจะมี มันจะมีไอ้นั้นแหละของแล้วก็เราปาบอลให้ดูน่ะลองดูไหมยี่สิบบาทนะแต่ว่า ตอนนี้เงินน้องบุญเหลือสามสิบ นั่งอะไร <laughs> เอาเตรียมพร้อมเลือกรถเหรอ เอาคันไหน เอาคันไหน
เปลี่ยน เอาเอาคนนี้ อันนี้เลย
เอาคันนี้เหรอ แล้วเลือกไงอ่ะทีนี้
มาเออไปเลเวลหนึ่งก่อน
เอาคันเอา
เลเวลหนึ่ง ทำไมลูกคนอยากเนี่ย
เอาไปไม่สวัสดีครับ นู้นสวัสดีครับป้าไม้ก่อน นู้นดีครับ
สวัสดีครับ
เอาไปเลย
แค่นี้ไป
เอารอรอโหลดรอโหลด เล่นเลยลูก แล้วเหรียญลูกอยู่ไหนแล้ว
อะไรอ่ะ
แล้วเหรียญอยู่ไหน เอาหยอดไปแล้วเหรอ เลี้ยวเอียงมาเลย
โอ๊ย
เลี้ยวลูกเลี้ยว อ๋อ นั่น
ขับตรงไปก่อน
ตรงไปก่อน ตรงไปก่อน
เหยียบคันเร่งเลย
บิดแต่น้องคุณต้องบิดให้มันมีให้บิดไหมความเร็ว เออ นั่นแหละ ต้องบิดความเร็ว เดี๋ยวป้าช่วยเลี้ยว เอาบิดแรงๆ บิดแรงๆ เดี๋ยวมันไม่เหาะ เออ บิดไปเลยลูก บิดไปเลย เวลาเลี้ยวน้องคุณปล่อยคันเร่ง แล้วก็พอทางตรงแล้วค่อยบิด เอาบิด อ่าพอทางตรงแล้วบิดแรงๆเลย เอาปล่อยคันเร่ง อ่าเอาบิด ถ้ารถ ถ้าป๊าป๊าเลี้ยวน้องคุณปล่อยคันเร่ง ไม่งั้นมันเลี้ยวไม่ไป ไปเลย นู่นนู่นครับ โอ้ เดอะบูขี่เครื่องบินครับน้องๆ เออ แกไปทำอะไรมา นี่หนุ่ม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  พี่ไอช่วยเอียงเหรอเราซ้อนต่อ นี่ดู นี่สองหนุ่มขี่เครื่องบิน เดี๋ยวให้ดูสองสาว
น่ะ
เอาแล้ว ซ้อม นี่ซ้อมไว้ตอนโตใช่ไหม
ตะกอยอีนี่ตะกอย เดี๋ยวเราเล่นนะครับแก
หนักคู่นี้หนัก คู่นี้ลอย
โอ้ แกเดี๋ยวเล่นกับเด็กๆไหม
หมดแล้วหรือเปล่า เหรียญหมดหรือเปล่า
มันไม่ได้
พี่มันไม่เดินอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวรอพี่เขาก่อนลูก โอเค ซิ่งไปเลยลูก วันนี้ก็ขอจบคลิปที่สาวๆซิ่งรถกันไปนะครับ ให้เด็กๆได้พักผ่อนก่อน หมดวันแล้วป๊าป๊าก็ต้องพักผ่อนเหมือนกัน ไปเลย วัยรุ่นซิ่งไป